การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งประชาชนส่วนหนึ่งต้องตัดสินใจออกจากเมืองหลวงกลับภูมิลำเนาเนื่องจากขาดรายได้ และดูเหมือนว่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะการขาดแคลนอาหารขึ้นได้ในอนาคต
หน่วยงานเขาก็จะมี
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการ
สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 12 อำเภอ 37 ตำบลนะคะเกษตรกรเข้าร่วมโครงการก็จะอยู่ที่ 1,033 รายนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ดำเนินการ ฝึกอบรมนะคะฝึกอบรมใน เรื่องของการปรับแนวความคิดแล้วก็ชี้แจงเป้าหมายการทำงานกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เริ่มต้นโครงการจากการคัดเลือกเกษตรกรให้ตรงตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ จากนั้นจึงจัดอบรมเพิ่มองค์ความรู้ให้กับพวกเขา โดยวิทยากรระดับปราชญ์ด้านการเกษตรของชุมชนทำหน้าที่เป็นผู้ให้ความรู้ ซึ่งเกษตรกรจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ ทั้งการปลูกพืชและการทำปศุสัตว์
ในช่วงแรกเนี่ยก็ เรื่องของการฝึกอบรมก็จะเป็นเรื่องของการ ปรับแนวคิดนะคะเพื่อให้เกษตรกรเข้าสู่ โครงการได้ด้วยความมั่นใจ ส่วนระยะต่อไปในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้แล้วก็เรื่องของการจัดการก็คือจะต้องทำเป็นกลุ่มนะคะเมื่อรวมกลุ่มวางแผนการผลิตแล้วก็เรื่องการตลาดเข้ามารองรับ
น้ำคือปัจจัยสำคัญในการทำเกษตร พื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่มีสภาพเป็นดินร่วนปนทราย แหล่งน้ำตามธรรมชาติจึงมีค่อนข้างน้อย ทางโครงการจึงเข้ามาแก้ปัญหาให้เกษตรกรด้วยการขุดสระน้ำให้ฟรี
มีอยู่ 4 ขนาดนะครับ ขนาด 1,800 ลูกบาศก์เมตร 2,100 ลูกบาศก์เมตร 2,800 ลูกบาศก์เมตร และก็ 3,500 ลูกบาศก์เมตร ตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกรในแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ ซึ่งคิดว่ามี ประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่า สระในปัจจุบันนี้เราขุด 3-5 เมตรในความลึกนะครับ การเก็บน้ำเพียงพอต่อการทำการเกษตรในพื้นที่รอบข้างของพี่น้องเกษตรกร
เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้จะต้องมีพื้นที่ทางการเกษตรขนาด 2.5 ถึง 5 ไร่ ซึ่งจะทำให้สามารถขุดสระได้ตั้งแต่ขนาด 1,800 ลูกบาศก์เมตร ถึงขนาด 3,500 ลูกบาศก์เมตร โดยมีความลึกไม่ต่ำกว่า 3 เมตร
และอีกอันหนึ่งก็เรื่องของการป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน จะเห็นว่ารูปแบบสระลูกนี้เราแนะนำให้เจ้าของบ่อหว่าน ข้าวเปลือกก่อน เพื่อจะเป็นตัวยึดดิน แล้วก็ วันนี้เราจะมีกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกนะครับ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
เมื่อมีแหล่งน้ำในพื้นที่แล้วก็เป็นเรื่องง่ายที่เกษตรกรจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ในอาณาจักรของพวกเขาเพื่อดำเนินไปสู่ความสุขของชีวิตตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่
อย่างน้อยถ้าเรามีกล้วยเราก็ไปขายมีปลาเราก็ไปขายมีกบเราก็ไปขายอย่างนี้นะคะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคุณครูอยากได้แต่อาหารบ้านๆอย่างนี้นะก็เลย ว่า ลองเข้าโครงการนี้ดูทีนี้พื้นที่นาเราทำข้าวมันก็ไม่สำเร็จ ก็เลยว่าคุยกับแฟนว่าเรามาทำตัวนี้ดีกว่านะคะ
โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ คือหนึ่งในหนทางช่วยลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคเกษตรไปสู่ภาคอื่นๆ สร้างชุมชนให้เข้มแข็งด้วยความมั่นคงทางอาหาร และจะเป็นแหล่งรายได้ที่มีความยั่งยืนในอนาคตอีกด้วย
ด้วยโครงการนี้นะคะเป็นโครงการบูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกหน่วยงาน แล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากเงินกู้นะคะจาก รัฐบาลที่นำมา สนับสนุนโครงการ เพราะนั้น โครงการก็จะมีความคาดหวังค่อนข้างจะสูงว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องประสบผลสำเร็จในการทำภาคเกษตรนะคะก็จะเป็นภาคหนึ่งที่จะรองรับในเรื่องของการทำมาหากินการเป็นอยู่ของเกษตรกรให้อยู่ได้ด้วยสภาวะที่ กดดันนะคะตอนนี้ ก็คาดหวังนะคะว่าโครงการนี้จะทำให้เกษตรกรสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ